ดีต้อนรับสู่ช่อง POP AudioBook นิยายเสียง ฟังเพลิน เรื่องเล่าเรื่องหลอน ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะจ๊ะ
ลมเหนือกรีดผ่านเสี้ยวจันทร์ หมอกขาวไหลย้อนราวสายน้ำใต้วาฬ เสียงคำรามต่ำจากใต้ดินยังสั่นสะเทือนในอก หลินซูลืมตา แสงเยือกในดวงตาอย่างไม่จาง เขากดลมหายใจให้เรียบ หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ นั่งสมาธิอ้ายผาอีกสามคืน เปลี่ยนโลหิตขุ่นให้ใส ล้างร่องรอยหมอกจากเส้นชีพจรคม ก่อนออกเดินทางยามฟ้าสางแรก ทางลมพาเขาลงจากผาสิ้นฟ้า สู่เมืองชายขอบ เมืองหลอมฟ้า หลังคากระเบื้องสีดินเรียงซ้อนดังเกล็ดปลา ตลาดเช้าเต็มไปด้วยเสียงค้าขายและกลิ่นสมุนไพรอุ่นกรุ่น เขาแวะซื้อน้ำยากลั่นรากหมอกเงินหนึ่งขวดเล็ก ใบหญ้าอัคคีขาวหนึ่งกำมือ กับผงหินเย็นสองซอง จากแผงยายชราเสียงสั่น ระวังกระบี่ที่กลืนแสงนะลูก มันกินใจเร็วกว่ากินเลือด หลินสู่ค้อมศีรษะ รับคำเตือนราวยอมรับภาระบนบ่า เขาพักในศาลาหมอกขาวหนึ่งคืน จัดโต๊ะเตรียมยา เผาไฟเงาอ่อนๆ ทายาที่แผลไหล่ขวา กำหนดลมหายใจให้ไหลผ่าน สามสิบหก ครั้ง จนรู้สึกว่าร่างกายสงบนิ่งเหมือนผืนน้ำ เป้าหมายคืนนี้ชัดดุจเส้นคม ต้องผนึกกระบี่คำสาปฟ้าให้ยอมจำนน หากไม่สำเร็จ ตราประสานจิตจะสลาย และทุกสิ่งที่สร้างมาจะสูญสลายไปกับหมอก เขากลับสู่ลานหินที่ประตูจันทร์ดับเปิดไว้ ลานเงียบจนได้ยินเสียงทรายไหล แสงจันทร์เพียงเสี้ยวทอดลงช่องแคบ บนรอยแยก คมโลหะดำลอยนิ่ง กลืนแสงจันทร์ไว้หมดสิ้น หลินซูยืนมั่น ระยะห่างสามก้าว หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว เจ้าไม่ใช่เพียงโลหะ แต่คือเงาที่สวรรค์ลืม เสียงเขาเบาราวกระซิบกับฟ้า ปักหมุดลมหายใจสามจุด เป็นสามเหลี่ยมคว่ำ กัดปลายนิ้ว หยดโลหิตตกสู่คม เสียงฉืบสั้น โลหิตหายวับราวถูกกลืน หมอกเหนือพื้นพลันพลุ่ง แรงลมย้อนกระแทกอกจนเขาถอยครึ่งก้าว คมดำสั่นแรง เสียงเหมือนปีศาจโหยหวน เขายกกระบี่ของตน จันนิ่งรองรับผา เฉือนเฉียงขึ้นห้าองศา แสงจากตราจันดับพันรอบคมเหมือนด้ายเงิน เงาร่างหนึ่งผุดจากคมดำ ดวงหน้าเหมือนเขาเอง แววตาเต็มไปด้วยความชิงชัง เจ้าคิดว่าควบคุมความแค้นได้หรือ เงานั้นหัวเราะต่ำ ไม่ เจ้าคือเนื้อคนที่ความแค้นเกาะกิน หลินสู่ขยับเท้า หนึ่งก้าวครึ่ง กระบี่เฉือน เสี้ยวจันทร์ทับเงา เสียงโลหะร้องแหลม เงาสวนกลับ ฟันวายุกลับ มุมเดียวกับท่าที่เขาเคยใช้ ประกายแสงสาด หมอกแตกกระจาย หูเขาอื้อ มือขวาชา โลหิตซึมจากรอยแผลเก่า แต่สายตานิ่ง เขายอมเสียครึ่งคืบ ให้คมเฉียดผิว หมุนบ่าเฉือนสวน จันขาดในเงา เงาขาดข้อศอก แตกเป็นฝุ่นแสงกระจาย เจ้าไม่กลัวตาย เจ้าเพียงกลัวจำได้ว่าใครแทงเจ้าก่อน เสียงนั้นก้องในหัว หลินซูสูดลมหายใจสั้นสามครั้ง กดความสั่นลงใต้สะดือ ใช่ ข้ากลัว แต่คืนนี้ข้าเลือกเผชิญหน้ากับมัน เขาผนวกตราจันดับเต็มกำลัง ชีพจรคมเรืองแสงเงินอุ่นไหลเข้าแขน คมกระบี่พุ่งเฉียง จันดับในเงาฟ้า แสงฟาดเสียงกระชั้นดัง เงาดำแตกสลายเป็นฝุ่น กระบี่คำสาปฟ้าร่วงลงในฝ่ามือเขาอย่างสงบ น้ำหนักไม่หนัก แต่ใจกลับหนักพันชั่ง เสียงกระซิบแผ่ว เจ้าชนะได้เพียงเงา คำสาปอยู่ในโลหิต หลินซูหลับจา เห็นภาพผาสิ้นฟ้า เห็นเงาศิษย์พี่ที่แทงเขาจากด้านหลัง รอยยิ้มเย็นเฉียบยังฝังใจ เขาเปิดตาอย่างช้า ข้าไม่ต้องลืมเพื่อชนะ ข้าจะจำแล้วเดินต่อ เขานั่งคุกเข่าข้างเดียว ชำระคมด้วยน้ำกลั่นรากหมอกเงิน คมเดือดเงียบๆราวน้ำตาเหล็ก ใช้น้ำยาเงาเยือกป้ายข้อมือขวา ผงหินเย็นแตะรอยแผลไหล่ เลือดหยุดช้าๆ ลมหายใจยาวขึ้น เส้นชีพจรคมเสถียรขึ้นอีกนิด ไม่รีบร้อนแต่มั่นคง เขาเช็ดคมจนแห้ง วางข้างกาย หยิบหน้ากากเงินราวขึ้น แสงจันทร์หลอดรอยเป็นเส้นบาง หลินสู่พึมพำเบาๆ หากเจ้ายอมจำ ข้าก็จะไม่ลากเจ้าไปสู่ความลืม เสียงนั้นสะท้อนก้องกลับมาจากผนังหินราวคำสาบาน ลมเงียบ ก่อนแผ่นดินส่งเสียงแตกร้าว สีดำในรอยแยกเปลี่ยนเป็นแดง เพลิงบางผุดขึ้นเหมือนดอกไม้ในไฟ ไอร้อนแผ่เข้ามา กลิ่นโลหิตไหม้แต่ปลายจมูก เขาขยับถอยครึ่งก้าว ฝีเท้าแผ่วๆดังจากอีกมุมของลาน เบาเสียจนเกือบไม่ใช่เสียงคน เขายกคมบังแสงเพลิง ภายในรอยแดงนั้น กลีบเพลิงรูปร่างเหมือนหัวใจเต้นช้าๆ เพลิงจิตคืนร่าง เขาเอ่ยชื่อมันในลมหายใจเดียว เพลิงเต้นแรงขึ้น ตอบสนองราวรับคำ คืนนี้ข้าจะไม่หนี ไม่จาก และไม่หลงทาง ร่างยังอ่อนแรงจากศึกก่อน กล้ามเนื้อสั่นระริกเมื่อสูดลมหายใจแรกของรุ่งสาง แต่ในอกกลับนิ่งสงบเหมือนผืนน้ำที่ไม่มีลมพัด หมอกขาวเหนือผาหลอมฟ้าไม่จางหาย กลับหมุนวนเป็นวงกลม รอบรอยแยกกลางลานหิน เพลิงสีแดงเข้ม เต้นช้าๆในศูนย์กลางนั้น เปลวไฟไม่ได้แผดเผาอย่างรุนแรง แต่กลับมีจังหวะ เต้นพร้อมเสียงหัวใจของหลินซูเอง เขามองเพลิงนั้นด้วยสายตาสงบนิ่ง ตราประสานจิตที่กลางอกสั่นไหวตอบรับ ราวกำลังตื่น เพลิงนี้คือส่วนหนึ่งของจิตที่เคยหลุดหายไป ครั้งหนึ่งในอดีต มันคือไฟแห่งจิตวิญญาณของเขาเอง หากข้ากลืนมันกลับเข้าร่าง จะเปิดชีพจรคมเส้นที่สามได้ เขาพึมพำเสียงเบา แต่ถ้าแพ้มันจะกลืนข้ากลับแทน ภาพความทรงจำแล่นผ่านหัว ไฟสีดำที่กลืนเข้าทั้งร่างในอดีต เสียงกรีดร้องของกระดูกแตก กลิ่นเนื้อไหม้ติดอยู่ในลมหายใจสุดท้าย เขาหลับตา สูดลมยาว ปล่อยความกลัวให้ผ่านไป คืนนี้ข้าจะไม่หนีอีก เขาคลี่ผืนผ้าขาวปูบนพื้น ตั้งขวดน้ำยารากหมอกเงินไว้ตรงหน้า หยดแรกตกกระทบพื้น ฉา เสียงแผ่วดัง หมอกเงินปะทะเพลิงแดงกลายเป็นไอม่วงลอยสูง กลิ่นเย็นแต่เผ็ดคอ ราวมีคมกระบี่ซ่อนอยู่ในควัน เขานั่งขัดสมาธิ วางกระบี่คำสาปฟ้าบนตัก มือขวากรีดปลายนิ้ว โลหิตหยดหนึ่งตกลงกลางเพลิง ทันใดนั้น เพลิงไฟสะท้อนราวสัตว์ตื่น เสียงคำรามต่ำดังลั่นทั่วลานหิน เพลิงขยายร่างสูงเท่าคน รูปร่างคล้ายอสูรมีผิวเป็นเปลวแดง และดวงตาเหมือนถ่านมีชีวิต มันมองเขาไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่เพื่อทดสอบ หลินซูไม่รอให้มันขยับก่อน จันนิ่งรองรับผา เขาก้าวหนึ่งก้าวครึ่งเฉียงขวา ยกกระบี่เฉือนจากล่างขึ้น คมกระบี่แหวกอากาศเสียงฟ้าผ่า เปรี้ยง เปลวอสูรถูกผ่าครึ่งแต่รวมตัวกลับในชั่วลมหายใจ กรงเล็บเพลิงฟาดสวนจากซ้าย หลินซูถอยสองก้าว ปลายเท้าแตะหินเฉียงขวา หมุนตัวเฉือนสวน จันดับในเงาฟ้า เสียงกระบี่ฟันผ่านหมอก แรงปะทะทำให้ผืนแตกเป็นรอยแฉก แต่เพลิงยังไม่ดับ อสูรไฟคำรามอีกครั้ง ความร้อนพุ่งกระแทกหน้าอกเขาจนโลหิตพุ่งจากปาก มือขวาชา แขนซ้ายไหม้ แต่สายตาเขาไม่ดับ เจ้าคือเพลิงในจิตข้า เขากล่าวเสียงสั่น หากข้าชนะเจ้าไม่ได้ ข้าก็ไม่คู่ควรจะมีพลังนี้ เขาปล่อยปราณเข้าสู่ตราประสานจิต เส้นชีพจรคมในอกสว่างวาบด้วยแสงเงิน ตราจันดับหมุนรอบร่างอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง แรงดูดจากมันดึงเพลิงเข้าหาเหมือนน้ำวน เพลิงอสูรกรีดร้อง เสียงดังจนผนังหินสั่นสะเทือน หลินซูพุ่งเข้ากลางเพลิงอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่หลบ ยอมให้เปลวกลืนแขนขวาจนเนื้อแตกเป็นรอยไหม้ เขากัดฟันแน่น ไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย หนึ่งกระบี่เพื่อคืนจิตหนึ่งดวง คมกระบี่เฉือนลงแนวดิ่ง เส้นเพลิงแตกเป็นฝุ่นแสงกระจาย แต่ละหยาดลอยเข้าสู่แผลบนมือเขา ไหลเข้าสู่เส้นชีพจรคมในอกอย่างช้าๆ เสียงครูดดังจากภายใน เหมือนโซ่เหล็กที่ขาดสะบั้น เพลิงดับลง เหลือเพียงรอยไหม้ดำบนแขนและแสงอุ่นในหัวใจ เขาทรุดลงคุกเข่า หายใจแรง รสขมติดคอ หัวใจเต้นแรงแต่สม่ำเสมอ ในความร้อนนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวใจอีกดวง ดวงเก่าของเขาเอง มันเต้นพร้อมจังหวะของเพลิงที่เพิ่งกลืน หลินซูยิ้มบางๆ เพลิงจิตคืนร่างสำเร็จ เขานั่งนิ่ง ปล่อยพลังหมุนเวียนทั่วร่าง เส้นชีพจรคมเส้นที่สามเปิดเต็ม ร่างกายรู้สึกเบาแต่แน่นพลัง โลหิตหยุดไหลทีละหยด เขาหยิบผงหินเย็นทาบางๆลงบนแผลไหม้ กลิ่นสมุนไพรเย็นเจือควันเพลิงคละคลุ้ง แล้วใช้เศษเถ้าเพลิงผสมกับน้ำหมอกเงิน ทาลงข้อมือ ควันบางๆลอยขึ้น พร้อมเสียงสู้เหมือนลมหายใจไฟ ระหว่างที่เขายังไม่ทันขยับจากท่านั่ง เสียงฝีเท้าเบาแทรกขึ้นจากหมอกเบื้องหน้า ช้า แต่มั่นคง ราวคนเคยฝึกกับความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ร่างในหน้ากากเงินก้าวออกจากเงา แสงเพลิงสะท้อนโลหะเยือกเย็นจนเหมือนแสงจันทร์ เสียงพูดต่ำและเรียบ กระบี่คำสาปฟ้า ในที่สุดก็ปลุกสำเร็จสินะ หลินซูเงยหน้า แววตาไร้ความกลัว เพียงยกกระบี่ขึ้นแนบหน้าอก ลมหายใจของเขาเย็นจนเห็นไอขาว ชายหน้ากากหัวเราะแผ่ว เจ้ามีทางให้เลือกสองทาง ตามข้าไปยังสำนักเงาจันทรา หรือให้ข้าพาเจ้าไปทั้งร่าง คำพูดสุดท้ายนั้นเย็นเฉียบยิ่งกว่าเหล็ก ก่อนหมอกจะกลืนร่างนั้นไป หลินซูกระซิบในลำคอ ข้าจะไป แต่ไม่ใช่เพราะถูกพา เพลิงสุดท้ายในลานดับลง เหลือเพียงกลิ่นเหล็กอุ่นปนหมอกเย็น เขายกกระบี่แตะหน้าผาก เสียงเบาเหมือนคำสาบาน หนึ่งเพลิง หนึ่งคำสาป หนึ่งใจ ข้าจะใช้มันเปิดทางสู่สวรรค์อีกครั้ง ลมหายใจสุดท้ายของคืนนี้ ยาวและนิ่ง เพลิงในใจสงบ แต่ยังไม่ดับ
เพลิงเมื่อคืนดับไปแล้ว เหลือเพียงเถ้าร้อนในอก ลมเช้าพัดผ่านผาหลอมฟ้า หมอกบางค่อยคลี่ลงคลุมพื้นหิน กลิ่นไหม้จางๆของเพลิงจิตยังติดอยู่ในอากาศ แต่ในอกของหลินซูกลับสงบประหลาด สงบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดในความเงียบ เขาขยับมือขวา แขนยังชา เนื้อไหม้แตกลายแดงแต่แผลไม่ลึก เพลิงจิตที่กลืนคืนเมื่อวานยังเต้นอยู่ใต้ผิว เต้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ ช้า หนัก หนาว ชายในหน้ากากเงินจากเมื่อคืนยังไม่กลับมา แต่คำพูดของมันยังติดอยู่ในใจ สำนักเงาจันทรา รอเจ้าอยู่ที่หุบผาแห่งจิต หลินซูเก็บสมุนไพรเย็นใส่ห่อผ้า หันหลังให้รอยแตกของลานฝึก ย่างเท้าไปบนทางหินที่ทอดสู่หมอกเช้าด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ลมหายใจเขาออกมาเป็นไอขาว ขณะก้าวแรกนั้น เสียงหัวใจดังสอดรับกับเสียงฝีเท้า ดังและหนักราวการเคาะประตูของโชคชะตา เส้นทางนี้ผ่านหุบผาเงาจิต สองข้างทางเต็มไปด้วยไม้หมอกพันเถา ใบไม้มีหยาดน้ำค้างสีเงิน เมื่อเดินผ่าน กลิ่นหอมขมของรากหมอกเงินลอยแตะปลายจมูก ทุกก้าวเหมือนเดินอยู่ในความฝันที่มีแสงจันทร์นำทาง หมู่บ้านเล็กๆ ปรากฏหลังม่านหมอก บ้านไม้เก่าทรุดโทรม เสียงประตูปิดดังเอียดในยามสาย ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีรอยยิ้ม เพียงสายตาของชาวบ้านที่มองเขาผ่านช่องหน้าต่าง สายตาที่เปื้อนด้วยความกลัว ที่ทางเข้าหมู่บ้านมีป้ายไม้เขียนด้วยหมึกซีด ระวังเงาอาฆาต ห้ามออกนอกหมู่บ้านยามหมอกกลุ่ม หลินซูยืนอ่านเงียบๆ หมึกบนป้ายสั่นราวมีลมหายใจเอง พลังอาฆาตบางเบาไหลวนรอบปลายนิ้วเมื่อเขาสัมผัส กลิ่นคาวจางๆลอยมากับลม เงาอาฆาต จิตวิญญาณที่ไม่ยอมดับงั้นหรือ เสียงเขาเบา แต่แน่นเหมือนคมกระบี่ที่เพิ่งออกจากฝัก คืนนั้นโรงเตี้ยมในหมู่บ้านเงียบจนได้ยินเสียงไฟในตะเกียงแตก ฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคาไม้ หลินซูนั่งพิงผนัง กระบี่คำสาปฟ้าวางอยู่ข้างกาย หมอกที่ลอดช่องหน้าต่างเข้ามา ดูราวควันมีชีวิต เงาของเขาบนพื้น เคลื่อนไหวช้ากว่าเขาเสี้ยวลมหายใจ อืมเขาชะงัก มองเงาตัวเองในแสงไฟ เงานั้นก้มหน้าช้ากว่าเขา และเมื่อเขาหยุด เงากลับยังขยับ เพลิงในตราประสานจิตเริ่มร้อนขึ้น เสียงหัวใจเต้นแรงในอก ตุบ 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 หมอกในห้องข้นขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด เงาบนพื้นค่อยๆ ยืดตัวขึ้นจากผืนไม้ ร่างนั้นสูงเท่ากับเขา ผิวดำดั่งควัน ดวงตาสีแดงเข้มเหมือนถ่านไฟ มันคือเงาของเขาเอง แต่สวมชุดขาวสะบัดยาว เหมือนในอดีตชาติ เทพกระบี่อุ้ยเฉิน เจ้าคิดจะลืมความแค้นงั้นหรือ เสียงนั้นเบาแต่เย็นราวกระบี่เฉือนผ่านหัวใจ
หรือจะหลอมมันให้กลายเป็นพลัง หลินซูสูดลมยาว ลมหายใจผสมหมอกจนเห็นเป็นไอขาว ตราประสานจิตที่กลางอกหมุนด้วยแสงเงิน กระบี่คำสาปฟ้าสั่นจนเกิดเสียงสูงยาวราวเสียงระฆัง เงาอาฆาตพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง แต่ก่อนจะถึงตัวมันหยุด ราวถูกตรึงไว้ด้วยแสงนั้น แสงเงินจากตราประสานจิตพุ่งออกเป็นเส้นสาย พันร่างเงาไว้แน่นเหมือนโซ่แห่งจิต ข้าไม่ต้องฆ่าเจ้า หลินซูพูดเสียงเรียบ เพราะเจ้าคือส่วนหนึ่งของข้า คมกระบี่แตะพื้น เสียงดังครืนสะเทือนผนัง เงาดำแตกเป็นฝุ่นแสงแดง ลอยเข้าสู่ร่างเขา กลายเป็นเพลิงอุ่นที่เต้นช้าในอก หลินซูคุกเข่าลง หอบหายใจแรง โลหิตไหลจากขมับ แต่ใบหน้าเขากลับสงบ เพลิงในใจไม่ร้อน มันอุ่นอย่างมีชีวิต เพลิงสงบในใจคือสิ่งที่ข้าเคยลืม เขากระซิบเบาๆ ลมฝนข้างนอกหยุด หมอกคลี่บาง แสงจันทร์หลอดผ่านหน้าต่าง แตะปลายกระบี่ให้ส่องแสงสีเงินเรียว แต่ในแสงนั้นมีเงาอีกเงาหนึ่ง ไม่ใช่ของเขา เหนือหลังคาโรงเตี๊ยม ร่างในหน้ากากเงินยืนพิงคานไม้ เสียงพูดต่ำแต่ชัดเจน เจ้าผ่านการทดสอบของตนเองเร็วกว่าที่คิด งั้นก็มาพิสูจน์อีกครั้ง ว่าจะทนคำสาปของสำนักเงาจันทราได้หรือไม่ ลมหายใจของหลินซูขาดชั่วขณะ เขาเงยหน้าขึ้น มองผ่านหมอก สายตาไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย เพียงตอบเบาๆ ข้ามาแล้ว คราวนี้ข้าจะไม่หนี หมอกหมุนวนรอบกระบี่ เสียงระฆังจากหุบผาไกลๆดังสะท้อน แสงจันทร์สั่นเหมือนน้ำ เงาในหน้ากากหายเข้าไปในหมอกอย่างเงียบงัน เพียงลมที่พัดผ่าน ทิ้งกลิ่นเหล็กและคำสาบานในอากาศ
หมอกเหนือหุบผาจิตข้นจนเหมือนหยาดน้ำแข็ง แสงจันทร์เหนือฟ้ากลายเป็นเส้นบางๆที่เลือนลางในม่านควัน ทุกย่างเท้าของหลินซูมีเสียงสะท้อนกลับมาไม่ถึงครึ่งจังหวะ ราวกับฟ้ากับพื้นแยกออกจากกัน และโลกนี้เหลือเพียงเขา ลมหายใจร้อนผสานกลิ่นเหล็กในลำคอ บาดแผลเก่าบนแขนขวายังไม่ทันสมานดี แต่เขาไม่มีเวลาพัก เพราะที่ปลายทางของทางหินนั้น แสงเงินจากศาลากลางหุบผากำลังเต้นไหวเหมือนไฟวิญญาณ กระบี่คำสาปฟ้าถูกเหน็บข้างเอว ดวงตาเขาเยือกเย็น แต่ในนั้นมีเพลิงบางอย่างที่ไม่เคยดับ เพลิงของจิตที่ยอมรับเงาในใจ แล้วหลอมให้กลายเป็นคม เสียงแว่วเบาราวระฆังจากหุบผาลึกดังขึ้น ผู้กลืนแสงจันทร์ เจ้ากล้าเหยียบศาลาโลหิตงั้นหรือ
ร่างหนึ่งปรากฏจากหมอก หน้ากากเงินเงาสะท้อนแสงจันทร์ จนราวกับจันทร์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของมัน ผ้าคลุมดำขยับตามแรงลม พื้นหินใต้ฝ่าเท้าราวกับแตกเป็นเส้นร้าว ข้ารอเจ้ามานานแล้วหลินซู เสียงนั้นเย็นและเรียบ แต่มีแรงกดดันแฝงอยู่พอจะทำให้หมอกสั่นได้ หลินซูยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เจ้าคือศิษย์ของสำนักเงาจันทรา หรือคือเงาของมัน ชายหน้ากากยิ้มบางๆ ข้าคือทั้งสอง และข้าคือตราคำสาปจันทรา ที่เฝ้าทดสอบผู้แสวงหาความจริง เขายกมือช้าๆ แสงสีเงินหลายสายลอยขึ้นจากพื้นหิน ก่อเป็นวงกลมรอบตัวหลินซู ในแสงนั้นปรากฏเงาหลายร่าง ทุกเงาถือกระบี่ กระบี่ในมือของเขาเองเมื่อคราอดีต หลินซูขยับถอยครึ่งก้าว ลมหายใจช้าลง เขาหลับตาชั่วขณะ เพลิงจิตในอกร่ำหมุนวน ตราประสานจิต กระบี่แห่งใจ เสียงในใจเขาดังขึ้น พอเปิดตาอีกครั้ง แววตาเขาแหลมคม เหมือนคมกระบี่ที่ส่องในราตรี รอยแสงสั้นแลบขึ้นรอบตัว แล้วร่างเขาเคลื่อนไหว เสียงกระบี่แรกดัง เหมือนฟ้าผ่าฉีกหมอก คมกระบี่ของเขาเฉือนเงาแรกจนแสงกระจาย แต่ทันใดนั้นเงาที่สองกลับพุ่งสวนจากด้านหลัง หลินซูหมุนตัวตวัดคมเฉียงขึ้น รับแรงประทะเต็มฝ่ามือ ฉึก เลือดพุ่งจากปลายนิ้ว แต่เขาไม่หยุด ใช้มือเปื้อนโลหิตแตะคมกระบี่ เสียงโลหะร้องเบาๆ โลหิตซึมเข้าเนื้อเหล็กจนกลายเป็นประกายแดง เขาใช้โลหิตตนเองเป็นเชื้อเพลิง ปลุกเพลิงจิตให้พุ่งขึ้น พลังที่ออกมานั้นดิบเถื่อน ร้อนจนหมอกรอบตัวระเหย กระบี่คำสาปฟ้า จันทราหลอมโลหิต หมอกในหุบผาสั่นสะเทือนทั้งผืน คมแสงสีเงินและแดงไขว้กันกลางอากาศ เสียงกรีดของพลังดังต่อเนื่องไม่ขาด เส้นแต่ละเส้นเหมือนเส้นสายชะตาที่กำลังขาดสะบั้น หลินซูก้าวที่สามก้าวที่สี่ถูกก้าวทิ้งรอยไฟไว้บนหิน เพลิงจิตของเขาโหมแรงจนผ้าคลุมปลิวขึ้น คมกระบี่เฉือนเงาสุดท้ายแตกละเอียดกลายเป็นฝุ่นแสง ศาลาโลหิตสะเทือน เสาหินบางต้นแตกเสียงดัง ครืน หมอกสลายออกเผยให้เห็นบันไดจันทราที่ทอดขึ้นสู่ยอดผา ชายหน้ากากยังยืนอยู่ตรงนั้น เลือดสีเงินไหลจากรอยร้าวบนหน้ากาก ดี เจ้า ผ่านเงาแห่งอดีต แต่ศัตรูแท้ของเจ้าคือแสงจันทร์เอง เขายกมืออีกครั้ง ฝาด้านบนพลันเปิดออก ลำแสงจันทร์เส้นใหญ่ส่องตรงลงมายังหลินซู ในแสงนั้นมีเสียงกระซิบหลายเสียงปะปนกัน เสียงขอชีวิต เสียงสาปแช่ง เสียงร่ำไห้ของผู้ที่ตายด้วยกระบี่ของเขาในอดีต ร่างของหลินซูสั่น หัวใจร้อนวาบเหมือนถูกจี้ด้วยเหล็กไฟ ภาพอดีตไหลผ่านในหัว เสียงสหายที่ตายเพราะคำสั่งเขา เสียงอาจารย์ที่ห้ามไม่ให้ใช้กระบี่แห่งสาป เจ้าจะสยบมันด้วยใจ หรือให้มันกลืนเจ้ากลับไป เสียงหน้ากากดังขึ้นในหมอก หลินซูค่อยๆ ยกกระบี่ขึ้นเหนือหัว มือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เพลิงแห่งใจข้าไม่ดับ เพราะมันเกิดจากผู้ที่ข้าเคยฆ่า เขาพูดด้วยเสียงช้าและชัด พวกเขาจะอยู่ในคมนี้เพื่อเตือนข้าไม่ใช่เพื่อสาปข้าอีกต่อไป ลำแสงจันทร์เริ่มแตกกระจาย เขาก้าวเข้าหาแสงนั้นเอง แสงเงินแผดจ้า สะท้อนเงาของชายหน้ากากแตกละเอียด เสียงระเบิดเบาๆ ดังสะท้อนทั่วหุบผา เมื่อหมอกจางลง มีเพียงหลินซูยืนอยู่กลางวงแสง เลือดไหลจากมุมปาก แต่แววตากลับนิ่งราวน้ำในบ่อฤดูหนาว ในมือของเขา กระบี่คำสาปฟ้าเปล่งแสงสีเงินปนแดง เหมือนโลหิตกับจันทร์รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ตราคำสาปถูกปลดแล้ว เสียงจากความว่างแว่วมาเบาๆ ก่อนหายไป ลมพัด เสียงกระดูกหินที่แตกเรียบ หลินซูมองขึ้นฟ้า เห็นเงาจันทร์เต็มดวงแตะขอบเมฆ เขายกกระบี่ขึ้น สะท้อนภาพนั้นบนคม และกระซิบเบา แสงนี้ไม่ใช่ของสวรรค์ มันคือของข้า เงาแสงสะท้อนในตาเขา แผ่วเหมือนแสงเทียนในลม แต่ภายในมีเพลิงที่ไม่มีวันดับ ไกลออกไป เหนือหุบผาจิต เสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิตบางอย่างดังขึ้น ต่ำ แหบ และยาว ราวเสียงปีศาจที่ตื่นจากพันธนาการ หลินซูหันมอง ฟ้าสั่นอีกครั้ง สงครามแห่งเงา เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เสียงตีเหล็กกระทบกัน ดังสะท้อนก้องในหุบเขาโลหิต เปลวไฟจากเตาหลอมหลายร้อยจุด ลุกโชติช่วง ละอองประกายสีแดงสาดไปทั่วราวกับฝนเพลิงตกจากฟ้า หลินซูยืนอยู่บนสะพานโซ่เหล็กที่ทอดข้ามปล่องหลอมมหึมา ด้านล่างคือบ่อโลหิตที่เดือดปุดๆ กลิ่นสนิมคละคลุ้งในอากาศเหมือนเลือดสดๆที่เพิ่งหลั่งจากฟ้า เขาเงยหน้ามองควันดำลอยวนช้าๆ ดวงตาสีเข้มสะท้อนแสงเพลิง ปลายนิ้วสัมผัสคมกระบี่ที่แนบอยู่ข้างเอว เสียงกระบี่ในกายร้องเบาๆ เหมือนเรียกชื่อของเขา ยังไม่จบ เจ้าต้องลงไปข้างล่างนั่น ลมหายใจสั้นและหนัก เส้นพลังในตันเถียนยังร้าวจากพิธีหลอมจิตเมื่อคราวก่อน แต่หัวใจเขาไม่สั่นไหว หนทางแห่งกระบี่นี้ไม่มีคำว่าหยุด คนงานจำนวนมากเดินผ่านด้วยสายตาหวาดหวั่น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เหมืองแห่งนี้เรียกกันว่าเหมืองโลหิตฟ้า สถานที่ซึ่งเคยกลืนชีวิตเซียนนับพัน ใต้บ่อโลหิตนั้น ว่ากันว่ามีบางสิ่งตื่นอยู่ตลอดเวลา เจ้าจะลงไปจริงหรือ เสียงเรียบนิ่งดังขึ้นด้านหลัง เซียนหานเยาในชุดคลุมสีเทาเดินออกมาจากเงา ดวงตาเหมือนรู้ทุกอย่างบนโลก หินโลหิตจันทราไม่เคยยอมใคร แม้แต่ฟ้ายังต้องถอย หลินซูยิ้มบาง หากโลหิตข้าต้องกลืน ข้าก็จะให้มันกลืน ข้าจะเห็นว่าฟ้าจะยอมเข้าใจหรือไม่
เขาก้าวลงสู่บันไดเหล็กที่ทอดลงใต้เหมือง กลิ่นเลือดเข้มจนแสบจมูก ผนังหินรอบตัวเต็มไปด้วยรอยข่วนยาวราวเล็บอสูร เสียงโลหะเสียดสีกันดังขึ้นรอบๆ ราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังขยับ จู่ๆ เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวโผล่ขึ้นจากบ่อโลหิต เนื้อมันคล้ายเหล็กเหลว แขนทั้งสองงอกคมเหล็กนับสิบเล่ม เสียงคำรามต่ำกระแทกโสตจนพื้นสั่นสะเทือน หลินซูหยุด หายใจเข้าอย่างช้าๆหนึ่งก้าวฟ้า เขาเหยียบพื้น ปราณฟ้าหมุนขึ้นจากฝ่าเท้าสองก้าวโลหิต เขาเปลี่ยนเท้าข้างหน้า โลหิตร้อนเผาสวนขึ้นกลางอก ปราณทั้งสองปะทะกัน กลายเป็นประกายสายฟ้าโลหิตที่แผ่ออกจากดวงตา เขายกกระบี่ขึ้น ตวัดเฉียงแนวซี่โครงของอสูร เสียง ฉึก ดังแหลม โลหิตสีดำพุ่งกระเซ็น แต่ร่างนั้นกลับสมานในชั่วลมหายใจ อสูรร้องคำรามก้องเหมือนภูเขากระแทกกัน หลินซูถอยหนึ่งก้าวมือชา แต่ริมฝีปากกลับยิ้ม เขายกนิ้วแตะคมกระบี่ หยดเลือดหนึ่งหยดกลิ้งลงปลายคม เสียงกระบี่ร้องก้อง แสงสีแดงเข้มแผ่ทั่วลานหลอม เขาก้าวสามปาดขึ้นแนวคางของอสูร แรงกระแทกทำให้คมกระบี่ทะลุถึงท้ายทอ เสียงโลหิตแตกสั่นสะเทือน ร่างอสูรยืนนิ่ง แล้วแตกสลายเป็นควันแดงหายไปกับเปลวไฟ ร่างของเขาทรุดลง มือสั่น โลหิตซึมจากปลายนิ้ว เส้นพลังในตันเถียนหมุนสวนทางกับหัวใจ ความเจ็บแล่นขึ้นถึงขมับ เขาหยิบขวดโอสถสีดำออกมา หยดเพียงสองหยดใต้ลิ้น รสสนิมขมปร่าแผ่ซ่านทั่วปาก ลมหายใจเริ่มสงบ กลางบ่อโลหิตมีสิ่งหนึ่งเปล่งแสงแดงเรือง หลินซูเอื้อมือคว้า มันคือหินโลหิตจันทรา เย็นแต่แสบจนถึงกระดูก พลังมันไหลเข้าสู่ฝ่ามือราวกับควันมีชีวิต แต่ยังไม่ทันได้ถอนมือ เงาอีกเงาหนึ่งก็ลอยขึ้นจากบ่อโลหิต มันมีรูปร่างเหมือนเขาทุกประการ ต่างเพียงดวงตาเป็นสีแดงเข้มจนแทบมองไม่เห็นตาขาว เจ้าก็มาเพื่อสิ่งเดียวกันสินะ เสียงมันเย็นจัด เพื่อจะเป็นผู้ควบคุมฟ้าด้วยเลือดของตนเอง หลินซูมองตอบ ดวงตาไม่ไหวเอนข้าไม่ได้จะควบคุม ข้าเพียงต้องการเข้าใจมัน เงาหัวเราะในลำคอ เสียงเหมือนโลหะขูดกัน งั้นเจ้าจะได้รู้ว่าความเข้าใจต้องแลกด้วยเลือดเท่าไหร่ ว่าจบมันจมหายกลับลงไปในบ่อ โลหิตกระเพื่อมจนสะพานเหล็กสั่นสะท้าน หลินซูกำหินโลหิตแน่น แสงแดงจากมันซึมเข้าสู่ร่าง เส้นพลังใหม่แหวกออกจากลำคอซ้าย ส่องแสงแดงเรือง ความร้อนกับความเย็นรวมกันกลางอก เส้นที่หกในร่างเปิดออก จิตกระบี่โลหิต ตื่นแล้ว เขาเงยหน้ามองเพดานเหมือง แสงเพลิงสะท้อนในดวงตา กระบี่ข้างกายร้องก้องตอบ เลือดเป็นสัจจะ กระบี่เป็นเสียงของสัจจะนั้น เสียงนั้นดังสะท้อนในใจ ราวกับฟ้าเองรับรู้ สายลมพัดกลิ่นเหล็กจางๆ ผ่านปลายจมูก เขายกมือเช็ดเลือดจากคาง แล้วหมุนตัวออกจากเหมือง ดวงจันทร์เหนือฟ้าสาดแสงลงกระทบคมกระบี่ เป็นสีแดงคล้ายโลหิต
อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ